พรรคอนาคตไกลรู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักได้ยังไง
เพราะตอนแรกคิดว่าจะเป็นพรรคนี้หรือไม่
เพราะเดิมเป็นข่าวลือว่าพรรคอนาคตใหม่จะย้ายไปพรรคอนาคตไกล
เพราะว่ามัน featuring คำกันระหว่างก้าวไกลกับอนาคตใหม่
แต่ตอนหลังเขาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่
ใช่
มันก็เลยมีพรรคชื่ออะไรนะก้าวใหม่
แล้วไอ้อะไรนะถิ่นกาขาวชาววิไล
อีนี่มาทีหลังเลยและชัยธวัฒน์บอกว่ายังไม่ได้ส่งใครไปเดียวเลยยังค่ะ
<laughs> มา ใหม่บอกว่ามีคนมาดีลเพียบเลยค่ะ
ใหม่พูดผิดตลอดเลยค่ะตอนจะโหวตนายกพิธาใหม่ก็บอกว่าได้ชื่อสวมา30กว่าชื่อแล้วนะคะ
หรอหรอหรอ
ใหม่คะมันจะเป็น record ค่ะ
อ่า
มันจะเป็น digital footprint ที่บอกให้รู้ว่าอย่าเชื่อนางไหม พูดอะไรไม่เคยอยู่กับร่องกับรอย
เป็น ขอเป็น digital wallet อย่างเดียวพอ
อันได้ค่ะซึ่งใหม่ก็ไม่เอานะคะ
อ่ะกรณีนี้เนี่ยพรรคอนาคตไกลค่ะโฆษกชื่อคุณภวัฒน์เชี่ยวชาญเรือพูดถึงกรณีที่มีทูตเอกอัครราชทูตอุปทูตแล้วก็เจ้าหน้าที่จากประเทศในยุโรป18ประเทศไปสรน.กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
สารแหน่
ถูกที่เราพูดได้เนาะ
ได้สิ
เขามายุ่งกับบ้านเราเหลือเกินอ่ะ
แล้วมาเสือกก็คือเสือกอะค่ะขึ้นกี่ศาลก็พิสูจน์ได้ว่าเสือกอะค่ะเพราะมันไม่ใช่กิจการในประเทศเธออะค่ะนี่เป็นภาษาไทยไงคะ
พูดไม่พอแล้วเนี่ย ค่ะก็คือมายุ่งมาจุ้นจ้านมาวุ่นวาย
ก้าวก่ายแทรกแซงซึ่งผิดมารยาทระหว่างประเทศเป็นอย่างยิ่ง
นี่ใครนี่คือภวัต <laughs> นี่คือภวัตฉันก็นึกว่าโอ้โหในแบบที่ไหนเนี่ย
โฆษกไงฮะ <laughs> จะมานึกว่าเต๋าสมชายค่ะส่งผม RS โปรโมชั่นมากค่ะ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยภวัตเชี่ยวชาญเรือ <coughs> โฆษกอนาคตไกลนะคะพูดถึงกรณีการยุบพรรค คุณภวัตบอกว่าอย่างนี้ ตอนนี้ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในสภาวะวิกฤตประชาธิปไตยแต่เกิดจากการกระทำของตัวเอง พูดดี ดังจะเห็นได้จากการยุบพรรค
ถูกต้องมากสมชาย
เขาชื่อภวัต
<laughs>
ภวัตบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูนะทำตัวเองทั้งนั้นอีพวกโดนยุบพรรค30 พฤษภาคม 50 ไทยรักไทยพัฒนาชาติไทยและพรรคแผ่นดินไทยถูกกล่าวหาว่าจ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้งจริงไม่จริงโกหกสิหลักฐานเพียบเลย ส่วน 2 ธันวาคม 51 พลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาธิปไตยถูกกล่าวหาว่ากรรมการบริหารพรรคทุจริตการเลือกตั้ง 7 มีนาคม 62 ไทยรักษาชาติถูกกล่าวหาเพราะไปเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงเป็นแคนดิเดตนายกและ 21 กุมภาพันธ์ 63 อนาคตใหม่ถูกกล่าวหากรณีเงินกู้ 191.2 ล้านบาทถามนายพิธาข้อเท็จจริงการยุบพรรคก้าวไกลเป็นวิกฤตประชาธิปไตยในประเทศไทยตรงไหน
เป็นนะ
เพราะเขาปั่นป่วน
คือมันได้ล้มล้างไง การจะล้มล้างการปกครองนี่ไม่วิกฤตเหรอครับ นี่ฉันอยู่ทีมพิธานะ
ไม่ใช่เขาถามว่าเป็นวิกฤตประชาธิปไตยในประเทศไทยตรงไหน
ก็ประเทศไทยประกาศปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วมีพรรคการเมืองหนึ่งมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองยังไม่วิกฤตอีกเหรอคุณกิตติมา วิกฤตนะ
ไม่แต่ที่พิธามันชอบไปอ้างไงว่าถ้าเกิดยุบก้าวไกลเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตของประชาธิปไตยในประเทศไทย
วิกฤตของมึงค่ะแต่จริงๆคือวิกฤตของประชาธิปไตยนั่นแหละ
อันนี้เข้าข้างประวัติ
เขาจึงมีผู้ไปร้องไงว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมีพฤติกรรมล้มล้างอ่ะ
เพราะ มันทำไม่ได้ไง
มันทำไม่ได้ไงนี่คือวิกฤตแล้วนะศาลต้องตัดสินเรื่องนี้นะไม่งั้นมันจะวิกฤตนะวิกฤตจริงๆค่ะ
พวัตบอกอีกว่าถ้าไปดูคำวินิจฉัย 3/67 ชัดเจนเพราะพฤติกรรมของก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นมีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่คำวินิจฉัยนั้นจะไม่ผูกพันนะทั้งชัยธวัฒน์และพิธากล่าว
ผูกเธอไม่อ่านกฎหมายหรอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กร
ไม่ผูกพันก้าวไกลค่ะ ก้าวไกลเป็นองค์กรพิเศษในประเทศ อยากให้อะไรผูกก็จะผูกอยากให้อะไรพันก็จะพัน
อยากให้อะไรยึดโยงก็ต้องประชาชนเท่านั้น
ก็จะยึดโยงถ้าไม่อยากก็จะไม่ได้นะจ๊ะเราไม่ให้
ฉันงงมาก
งงมากแม่
เป็นเหตุทำให้เกิดความ ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามอ่อนแอลงแล้วก็จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในที่สุดซึ่งพวัตบอกว่าคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นอันเด็ดขาดและผูกพันทุกองค์กร ผู้ร้องกกต.ผู้ร้องจะปฏิบัติอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะถ้ากกต.ไม่ร้องกกต.มีความผิดมาตรา 157 พวัตบอกว่าพรรคการเมืองเนี่ยต้องระมัดระวังการหาเสียงต้องรับผิดชอบในการกระทำของพรรคที่ตัวเองสังกัดจะเห็นได้ว่าการล้มล้างการปกครองหรือว่าเป็นปฏิปักษ์เท่าที่พบคือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือพรรคไทยรักษาชาติเป็นบรรทัดฐานที่เป็นพฤติกรรมล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ย้อนไปดูสิสนธิสัญญาบาริงที่สยามประเทศณขณะนั้นเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตทางศาลเพราะต่างชาติแทรกแซงกิจการภายในประเทศทำให้ขาดอิสระในการดำเนินคดีทางศาลจนกว่าจะหลุดพ้นพวัตบอกว่าการใช้วิชามารโดยเทคนิคร่อนจดหมายเชิญทูตอุปทูตในประเทศยุโรปอ้างว่ามาหารือวิกฤตประชาธิปไตยในไทยไม่ได้เป็นการกระทำของรัฐบาลไทยถามว่าพิธามีอำนาจอะไรในการเรียกทูตมาหารือชักศึกเข้าบ้านทำให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศหรือไม่โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมไทยเราเคยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมาแล้วครั้งหนึ่งจะเอาอีกครั้งหนึ่งหรือไงพิธา อย่าลืมว่ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากการยึดอำนาจรัฐธรรมนูญ 60 พรป.วิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ 61 พรป.พรรคการเมืองใช้บังคับกับทุกพรรคการเมืองและภายในราชอาณาจักรไทยและการยุบพรรคการเมืองในไทยเกิดขึ้นหลายครั้งไม่ได้เป็นวิกฤตประชาธิปไตย ส่วนวิชามานโดยใช้วุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาในสภาคองเกรสร่อนหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศลักษณะห่วงประชาธิปไตยไทยถามว่าทำถูกไหมควรกระทำหรือเปล่าไม่เลยไม่ควรเลย นอกจากนี้ กรณีคณะก้าวหน้าชำนาญจันเรืองวิเคราะห์2แนวทางไม่ยุบก้าวไกลหรือยกคำร้องชำนาญจันเรืองเธอเป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิทางการเมืองและแปลงร่างมาเป็นคณะก้าวหน้าให้ความเห็นไปเรื่อยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของหลักกฎหมายไม่เกี่ยวกับเวทีต่างชาติในการที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมสมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบัน แห่งเทียบเท่าเอเชียครั้งที่ 6 7-21 กันยายนนี้เพราะฉะนั้นอย่าเอาประเด็นนี้มากดดันศาลรัฐธรรมนูญจะยุบหรือไม่ยุบอยู่ที่ดุลพินิจของศาลอย่าชี้นำศาลอย่ากดดันศาลระวังด้วยว่าจะละเมิดอำนาจศาล ส่วนมติที่บอกว่า 5-4 6-3 โดยอ้างเหตุผลในคำวินิจฉัย คุณณภัทรบอกว่ามันเป็นการโยนหินถามทางหรือเป็นหมอเดาเท่านั้นให้พี่น้องประชาชนติดตามคำวินิจฉัยวันนั้นดีกว่าจะเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้ากินยาผิดซองหรือไม่ไม่ก็โน่นไปรับยาช่อง4เพ้อเจ้อเพ้อฝันระวังจะฝันค้างก็แล้วกัน 7 สิงหาคม ตรงกับวันพระบิดาแห่งกฎหมายไทยพระสยามเทวาธิราชประเทศไทยมีจริงสยามไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเหตุผลตรรกะในปัญหาข้อกฎหมายและปัญหาข้อเท็จจริงบนพื้นฐานหลักนิติรัฐและนิติธรรมประชาชนภายในประเทศยอมรับอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนใจเย็นๆและคอยฟังข่าวสารอยู่ในที่ตั้ง
ขณะที่ดร.เสรีวงษ์มณฑาก็พูดเรื่องที่ต่างชาติเข้ามายุ่งวุ่นวายในเรื่องนี้โดยโพสต์ Facebook ดร.เสรีวงษ์มณฑาบอกว่าคนไทยที่ทำผิดกฎหมายกำลังจนตรอกจึงต้องไปลากต่างชาติเข้ามาจุ้นกิจการภายในของประเทศเราแบบนี้ต้องการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ต่างชาติก็ไร้มารยาทออกมาขยับออกมาพูดจาข่มขู่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยที่มีกฎหมายของเราเองประเทศไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครดังนั้นอย่ามาบังคับหรือกดดันให้ศาลของไทยให้ตัดสินตามที่พวกเขาที่เป็นคนนอกต้องการพรรคที่มีพฤติกรรมชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านแบบนี้ถ้าหากได้เป็นรัฐบาลบริหารประเทศอธิปไตยของประเทศจะถูกครอบงำนะ